และแล้วก็มาถึงวันที่ผมเล่นถึงแรงล้านแล้วนะครับทุกคนนี่มาดู ตอนนี้ผมก็อยู่แรงล้านเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเพิ่งขึ้นได้ประมาณ เออเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก่อนนั่นแหละครับแต่ที่ไม่ได้อัพคลิปก็เพราะว่าคอมแฮงครับเนี่ยคลิป
เตะนะพอจะมองเตะหน้าจอเห็นตัวมันวิ่ง
เป็นตามนี้เลย เห็นไหมล่ะทุกคนเห็นปะพอมันแฮงปุ๊บผมก็เพิ่งไปเปลี่ยนสรุปเป็นที่ power supply นะครับเดี๋ยวจะมาให้รีวิวทีมครับ เออผมจะมา บอกก่อนว่าตอนนี้ทีมผม over R หนึ่งร้อยสองนะครับกองหน้าเปลี่ยนเป็นฟาร์นันโด ตอเรสนะครับผมรู้สึกว่าตอเรสนี้ มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะพิวนะครับแผนที่ผมใช้ขึ้นล้านก็ประมาณนี้ครับทุกคนมันเป็นแผนอะไรอะ สี่ สาม สาม holding นะครับนี่แล้วก็เปิดได้ Walker ด้วยแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้อะทุกคนเซ็งมากตัวนี้ก็เปิดได้ นี่ แต่ตัวนี้น่าจะ ถ้าถ้าผมมองนะครับ โอ เวอร์ อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยแต่ยังยังรู้สึกว่ายังกากไปนิดหน่อยนะครับการนี้ นะต่อให้จะเป็นการ์ดยูโรหนึ่งร้อยหนึ่งก็ตามนะครับแต่ Walker นี้ใช้งานผมว่า Walker นี้ใช้งานได้ยาวๆเลยครับมาแทน ฟิมปงผมเพราะว่าฟิมปงผมแบบ เออยิ่งแบบว่า ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเวลายิ่งผ่านไปฟิมปงยิ่งช้ายิ่งช้านะครับ เผลอๆซัมบอต้านี่เผลอๆก็ต้องได้เปลี่ยนนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่า ช้าช้าแล้วครับไม่ทัน ตัวตัวใหม่ๆนะครับมา เออผมเออแล้วส่วนปีกผมเปลี่ยนเป็นโอเวรันนะครับ ถามว่าเม็ดส้มนี่ โหดไหม เฉยๆนะครับของผมผมยังรู้สึกว่าโอเวรันเฉยๆไม่ได้ขนาดนั้นนะครับส่วน นี่ตัวนี้เลย กองหน้าเก่าผม ถามว่าเก่งไหมสำหรับผมอ๋อ เฉยๆทุกคนเฉยๆจริงๆเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า เอ่อ เอฟ ซี Mobile นี่มันเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าปกติเขาต้องเป็นอะไรนะ เอ่ออะ เอาใหม่แป๊บนึง โอเคมาต่อเลยครับเมื่อกี้จอมันไม่ตรงนะครับมาผมรู้สึกว่ากองหน้าพิวๆอ่ะ ยังไม่ค่อยมีครับอาจจะมีก็ได้โดอ้วนเห็นเขาก็บอกว่าเก่งกันนะครับแต่ผมก็ ยังไม่ได้ลองครับตอนแรกว่าจะเอาโดอ้วนแทนฟานาโดตัวเล็กครับแต่โดอ้วนมันจะได้เม็ดธรรมดาเพราะว่าโดอ้วนสตาร์ทที่สองร้อยกว่าเลยผมรอดูการ์ดใหม่นะครับเพราะว่ามันจะมีกิจใหม่ กิจกรรมที่จะเข้าใหม่ครับคือก็มีโดอ้วนการ์ดใหม่นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะสตาร์ทมาราคากี่บาทนะครับขนาดเดิมๆก็ตอนนี้ก็ยังแพงนะตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวไหนนะ เออหายตอนนี้สองกว่าปะ ถ้าจำไม่ผิดผมว่าโดอ้วนน่าจะสองกว่าคำดู สองสอง สองหนึ่งสี่หรือเปล่าสองร้อยสิบสี่ล้านหรือเปล่าใช่ปะนี่ อ่ะสองร้อยสิบหกขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โหแต่โดอ้วนนี้ผมว่า คิดอยู่ครับคนดูว่าผมจะขายตอเลสไหมขายตอเลสแล้วก็มาเอาโดโดอ้วนเม็ดนี้เลย นะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็จะมา สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากคนดูมามารีวิวทีมนะครับแล้วก็มา บอกทุกคนแล้วว่าผมขึ้นล้านแล้วนะจะขึ้นท้ายซีซั่นนะครับหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยแค่ล้านเดียวเองผมเพิ่งเคยขึ้นนะครับทุกคนเออเพราะว่า patch จริงๆอ่ะ ผมเคยขึ้น patch เก่าแล้วแต่ patch ใหม่ก็ยังไม่เคยครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ช่วงนี้มีเวลานะครับ ใครอยากให้ ทำอะไรก็เม้นบอกได้นะครับ เม้นคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีการปัดหน้าจอนะครับ ว่า ทริคการปัดหน้าจอนี้ทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ